โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม เดี๋ยวเรามาต่อกันจาก part ที่แล้วเลย จากที่ part ที่แล้วเนี่ย เรานะครับโดน ไอ้ปีศาจแมงมุมนะครับ ไอ้ ดักหน้าไว้ไม่สามารถไปได้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ตะลุยกันนะครับ เข้าไปใน ดงของมันเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ต้องเก็บ วัตถุดิบพวกนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาไป craft ครับเป็นของที่จะช่วยให้เราเอาชีวิตรอดจากเจ้า ตัวเหี้ยแมงมุมตัวนั้นนะฮะ หวังว่ามันจะไม่มาตอนนี้ เก็บของก่อน อย่าเพิ่งมานะ เราจะต้องเก็บพวก ของพวกนี้นะครับ ก็ เอาไป
One.
คราฟนะฮะ เพื่อเอาไปคราฟเพื่อเป็น เอาไว้บังตามันนะฮะ เป็น skill อะไรบางอย่าง ยังไม่อยากเข้าเลยวะ ฝั่งโน้นก็มี ฝั่งนี้ก่อนก็แล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่นู้น มันอยู่นู้น อยู่ฝั่งโน้นวะ มันเดินมาแล้วเว้ย เว้ย อย่านะ เฮ้ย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 เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ไอ้น้อง ไอ้น้องใจเย็น เฮ้ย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  เออ นั่นแหละ เดินไปฝั่งนู้น ไปแล้วครับโยม โกยเธอโยม เออ ดีมาก อย่ามาทางนี้ก็พอ ขอไปเก็บนี้ก่อนนะ เราจะไม่กลัวมัน เฮ้ย เสียงมาว่ะ ข้างหน้าเราเลย เฮ้ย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  เหมือนมึงรู้อ่ะ เฮ้ย มึงวิ่งมาเหมือนมึงรู้อ่ะ เฮ้ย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  ใจเย็นดิ ไอ้แมงมุม ไกลพันธุ์ มันเดินไปฝั่งนู้น ใช่ไหม เฮ้ย มึงจะลองเหี้ยอะไรนักหนานี่เว้ย ให้พี่ไปสบายเถอะน้อง part นี้พี่ขอผ่าน นะ เก็บก่อนเพื่อ ไปละ ไปไหนแล้ววะ จะเอข้างหน้านี่ไม่เอานะ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยนู่นนู่นนู่น เออดีมากดีมาก ไปตรงนู้นแหละ ทางนี้ไม่มีอะไร เฮ้ยทำไมมัน เฮ้ยมันเดินมาฝั่งนี้ เฮ้ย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  ใจเย็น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  มึง เออไปฝั่งนู้นแหละ เออวิ่งไปนู้นแหละ ขอเก็บของก่อน เก็บของก่อนนะ <laughs> ไอ้โง่ ไปละ ผมจะพยายามไม่วิ่งนะครับท่านผู้ชม กี้มันบอกว่า ไม่มีเสียงนะเราจะปลอดภัย ไม่รู้มึงอำกันรู้หรือเปล่าเนี่ย ป้า เก็บอันนี้ก่อนแล้วกัน มันให้มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ฟาร์มของก่อน เออ โอเค มีทางไปเว้ย ของแม่งเยอะจัดเลย <laughs> โอ้โห ไปแล้วไปแล้ว โอเค สบายแล้ว ไม่มีอะไรข้างหลัง วางใจได้ มันเป็นแคมป์อะไรเนี่ย ข้างหน้ามีแคมป์อะไรบางอย่างนะครับ มีกรง
Walden's camp. Great.
Warden Camp Warden แปลว่าอะไรวะ <laughs> ง่วงอังกฤษ อะไรวะเนี่ย Those damn witch store อ๋อ พวกแม่มดได้กุญแจไปจากกรง เอากุญแจไป ไม่รู้ไปทำไม เฮ้ยจะเก็บหัวใจ เอ้า ของเต็มเหรอ ไปเก็บหัวใจ เออ นี่ไง ไม่รู้เอาไปทำไมนะครับ แต่ว่าเราต้องเดินหน้าต่อไป โอเค นี่ยังไม่ได้ใช้ skill ยังไม่ได้ craft ของสู้มันเลยเนี่ย โอ้ ไอ part ที่แล้วนี่ รู้สึกจะตื่นกลัวไปหน่อยนะเนี่ย เกมบ้านี่ เนี่ยเราจะไม่กลัวมัน ข้างหน้ามี อุ๊ย มีสารอะไรบางอย่างนะครับ เฮ้ย มันมีหลายตัวจังวะ แมงมุมเชี่ย เป็นญาติกับสไปดี้ปะเนี่ย ว่าไม่น่าใช่วะ สไปดี้แม่ง <laughs> หน้าไม่เหมือนมึงเลย มึงนี่ไม่น่าแม่งเชี่ยจริง ฟาร์มของ ฟาร์มของ เอ๊ะ มันไปไหนแล้ววะ เฮ้ย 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 มัน เฮ้ย มึง เนี่ยมันเหมือนมันรู้ว่าเราอยู่ตรงเนี้ย เชี่ยเอ้ย อย่านะเว้ย อย่านะ พี่ขอไปสบาย ตัวอะไรตายวะ อ๋อหมา สุนัขจิ้งจอก เอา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 กระตุกกระตุกกระตุก เป็นไรวะเนี่ย อยู่ดีก็กระตุก อ๋อ คอม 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 ใจเย็นลูก ใจเย็น เอ่อ ได้อยู่ เฮ้ย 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 มัน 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 มันอยู่ เฮ้ย ไปแล้วจ้า เฮ้ย เฮ้ย มึงมาทางนี้ทำไม ไปแล้ว เฮ้ย กูจะไล่ทำไมวะ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ตามมาวะ ฮ่าฮ่า มีความของมาเยอะ แล้วมันอยู่นู่น มันอยู่นู่น ไปนู่นแล้ววะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงจะเสียงดังทำไมเนี่ย มันอยู่ข้างหลังเนี่ย เอา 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 เฮ้ย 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 เดี๋ยวขอเก็บกุญแจก่อน เออ อู้ อย่าพึ่ง เอาไปทางนู้นละ เออ ไอ้บ้าเอ้ย ไปนู้นแล้ววะ จะเอี้ยวตัวตามทำไมวะเนี่ย โอเค ไป ตามแสงสว่างไป เดี๋ยวขอไปเก็บ ธัญพืชของเรา โอเค ไป อย่ามาแถวนี้นะ ไปละ เฮ้ยมันทางเดิมนี่หว่า ไปทางไหนอะ เมื่อกี้เราจะเดินไปทางเดิมกับดักมีละ เราต้องเดินไปทางไหนวะ มันให้กุญแจเรามา อืมอืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ นี่ไง โอเค ไปทางนี้ มันบอกเดินมาทางนี้มันเป็นทางตัน เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยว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  มันมาวะ โอ้ยเหี้ยเอ้ยดักหน้า เฮ้ยไปไม่ได้โอ้ยเหี้ยพ่อมึง ไอ้สัตว์ แม่งมึงวิ่งมาตอนไหนวะ เหี้ย ตกใจ ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยอยู่ดีก็ <laughs> วาร์ปมาเฉยไอ้บ้า เล่นแบบนี้พี่ไม่ชอบ โถ่เอ้ย <laughs> โหวาร์ปมาเฉย ต้นไหนวะเนี่ย ไหนรู้ว่าเก็บก่อนละ ใช้ skill ไปเยอะเหมือนกัน จังหวะนี้ ตามแสงสว่างไป อย่านะเว้ย เอ้ย อะไรอะ เจอปราสาท กับสุสาน เฮ้ยแต่จะเก็บของก่อนนะโอ้ย มันมีประโยชน์มากเลยนะพวกนี้เนี่ย โอเค ฝั่งโน้นอีก ตอนนี้เราใช้ได้ไอ้เหี้ยใช้ไม่ได้แล้ว มีลูกตา ชิบหายแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อมึงเดี๋ยว อ้าวมันมาแล้ว อย่า ไอ้เหี้ยมันวิ่งไล่หลังมาอุ้ยเหี้ยกูไม่มี skill อย่า พ่อมึง ไอ้เหี้ยเอ้ยกู อ้ามันวิ่งตามหลังมาแล้วเฮ้ยเหี้ยคนน่ากลัวเลยเฮ้ย กูไม่มีลูกตา ไอ้สัส what the เอ้า ทำไมล่ะ กูไม่มีลูกตา เมื่อกี้กด skill อื่นไป มันไปทางอื่นแล้ว มันไปทางไหนไม่รู้ มันอยู่หลังหิน ไอ้เหี้ยเอ้ย อย่านะ กูไม่มี skill ลูกตา ลูกตาหมด โถ่เอ้ย โอ้โหกรี๊ดเลยเมื่อกี้ โอ้ ข้อบท วิ กุญแจ หัวใจเฮ้ยลูกตานี่ไงเรา เออมันได้อย่างนี้ดิวะ เยี่ยมไปเลย โอเค โอ้ย <laughs> ไอ้บ้า โอเคครับเรามีลูกตาละ เก็บก่อน ของพวกนี้จำเป็นมาก โอ้เมื่อกี้แบบมันวิ่งไล่มา โคตรน่ากลัวเลย อะไรแก๊กๆ ต้องไปทางไหนวะ ไม่ค่อยอยากใช้วะ น่าจะไปทางนี้แหละ ตามแสงสว่างไป ตามเทียนเล่มนี้ กูเล่นมากี่นาทีแล้ววะเนี่ย โอเค โอ้ สู้ต่อไป เราก็ตามแสงสว่างเจ้าพวกนี้ไปนะครับ อุ้ย มัน มันอยู่ข้างหน้า ไอ้บ้า อย่าเห็นนะเว้ย ไอตัวนี้มันไม่มีตานะครับ มันน่าจะใช้หูเป็นประสาทสัมผัส ไอ้ ไอ้สัตว์จำผิด อย่า อย่ามาทางนี้ เออ อย่ามาทางนี้ มันชอบทำตัวเหมือนมันรู้อะว่าเราอยู่ตรงเนี้ย ทำไมมันเดินมาทางนี้วะ ออกขวาได้ไหม ออกขวาไป อยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยอยู่ข้างหน้ากู ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว วิ่งไปนู่นละ มันวิ่งไปนู่นแล้วฮะ โอเค โอ้ย เหนื่อยใจจี้ ใจ อ๋อ โอเค ไขกุญแจ เพื่อเอากุญแจ โอ้โห สมัยแต่ก่อนมันทรมานคนแบบนี้หรอวะ เฮ้ย เสียงมันมาแล้ว ไอ้เหี้ยมึง เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 มึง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 วิ่งมามึง เฮ้ย หยุด มึงหยุด ไอ้สัตว์ ไปละ ไปละ เฮ้ยเฮ้ย ข้างหน้าก็มี เฮ้ย ข้างหน้าก็มี ไม่รู้อ่ะ เก็บดอกไม้ก่อน ต้องไปทางไหนต่อวะเนี่ย เฮ้ย อย่ามาทางนี้ สัตว์ ไปทางนู้น โอเค เหมือนว่าทุกครั้งที่เราใช้ skill มองรอยเท้ามันจะรู้ว่าเราอยู่ตรงไหน มีความเสี่ยงกันนะเนี่ย อย่านะ เธอ ตัวเชี่ยแมงมุมนะลูก รอยเท้ามันไปฝั่งโน้นอ่ะ เอ่อ เราใช้ skill หลอกมันได้อีกหนึ่งครั้ง ใช่เหรอวะทางเนี้ย ทำไมมันดู โอ้โหย กูเดินมาที่เดิมทำไมเนี่ย ไอตัวนั้นก็อยู่อีก เฮ้ยมึงหลอกกูแล้ว <laughs> มันทางเดิมไอ้บ้า เออ มันต้องไปทางนู้นดิ <laughs> skill เหี้ยอะไรเนี่ยแม่งหลอกกู อย่ามาด้วย เก็บของก่อน กุญแจมาไขแน่เลย นั่นไง ไขเร็วๆ เร็วๆ ไอ้สัตว์ เออ เปิด เอา มีสองอันอีก เอาไขเร็ว เออ นั่นแหละ อย่ามานะมึง โอเค ปิดประตูได้ไหม <laughs> โอ้ โอเคครับ part นี้เราก็ขอ ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ แล้วก็ น่าจะเล่นนะประมาณสิบนาทีแล้วมั้งเนี่ย โอเคครับ เอ่อ ขอบคุณที่มาติดตามรับชมกันทุกคนนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ โอเคครับ เจอกันครับผม